สวัสดีครับ เจอกันอีกเลยนะครับ สมาชิก ช่อง @KE นะครับ ทางช่อง คำเตือนของเรานะครับ เรามาดูคำเตือนเราก่อนนะครับ ก่อนที่จะดูคลิป คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดช่วยกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลกันเลยนะครับ ข้อมูลแรก 10ล่างเฉาก๊วยนะครับ10ล่างเฉาก๊วย10ล่างเฉาก๊วย วันนี้เดินไปแล้วงวดหนึ่งนะครับ แอดทำไว้งวดที่แล้วนะครับ มันเข้านะครับมันเดินครับ10ล่างงวดที่1เดือน2 6 6 6นะครับ เรามาดูงวดแรกนะครับ42 42งวดนี้ออก42เข้า2ตัวเลยนะครับ เข้าตรงๆเลยฮะเข้า4หลัก10นะฮะแต่งวดนี้เข้า2ตัวเลย งวดต่อมา8กับ6นะฮะ หลัก10ล่างนะครับ8กับ6ออก83นะครับ เข้า8หลัก10งวดต่อมา75 7กับ5มาตัวนะครับงวดนี้ก็เข้า2ตัวเลยนะฮะดูนะ7เข้า7หลัก10มา2ตัวเลย ต่อไป งวดต่อมาได้5กับ3ครับ5กับ3เข้า5หลัก10นะฮะ หวยออก50เลยครับเข้า5หลัก10ล่าง ต่อไปงวดต่อไปได้1กับ9นะครับหวยออก15เข้า1หลัก10ล่างนะครับ งวดต่อมา7กับ5นะครับ หวยออก70เข้า7หลัก10ล่างนะครับ ต่อไป6กับ4 6กับ4นะครับเข้า2ตัวอีกแล้วนะครับงวดนี้เข้าทั้ง10ทั้งหน่วยเลย ต่อไป2กับ0นะครับเข้า0หวยออก08นะครับเข้า8 08เข้า0หลัก10นะฮะ อันนี้แอดเขียนผิดนะฮะงวดนี้นะฮะ ปกติต้องเป็นเลข0เลยครับ ต่อไป1กับ9นะครับเข้า1หลัก10นะครับออก14ต่อไป 5 กับ 3 นะครับ ออก 58 นะครับเข้า 5 หลัก 10งวดต่อไปงวดที่แล้วนะครับ 4 กับ 2ออก 47 นะครับเข้า 4 หลัก 10 ล่างนะครับ งวดแรกที่เข้านะครับต่อไป เป็นงวดหน้านะครับได้เลข 3 กับเลข 1นะฮะ3กับ 1 ตัวไหนจะมานะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ แต่ส่วนตัวแอดชอบ 3 นะครับเพราะชนเลขวิ่งแอดลันล่างนะครับชนที่ 3 นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะเห็นแล้วครับ ลันล่างนะครับแต่ในเฟซแอดลงไปเลยนะครับตอนนี้กำลังไล่ลงสูตร ใน YouTube อยู่นะครับ10ล่างเฉาก๊วยนะครับวันที่ 1 เดือน 2 นะครับ66เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลต่อไปนะครับ ข้อมูลต่อไปนะครับ สนนะครับสนบนสบน สูตรนี้ก็เดินดีนะครับแต่งวดที่แล้วรู้สึกว่าจะหลุดแต่แอดไม่ได้เอามาลงให้นะครับเพราะว่า สถิติมันยาวนะครับแอดก็เลยไม่ได้เก็บมาลงให้เดี๋ยวงวดหน้าค่อยลงเก็บแล้วก็ลงใหม่นะครับ วันที่ 1 เดือน 2 66นะครับงวดนี้ได้2460นะครับ เลขติด10หน่วยบนนะครับ2460ครับ1 เดือน 2 66เรามาดูกันว่า2460ตัวไหนจะมาครับ10หน่วยมาลุ้นกันนะครับ ต่อไปเด่นล่างอรดีครับเด่นล่างอรดีงวดที่แล้ว47นะครับ154นะครับเด่นล่าง154งวด17 เดือน 1 66นะครับ เด่นล่าง154นะครับ หวยออก47นะครับเข้า4หลัก10นะครับ <coughs> ขอโทษทีนะครับ <coughs> ต่อไปดูงวดหน้านะครับงวดหน้านะครับ งวดแรกนะครับ งวดแรกมัน245นะครับ ออก92นะครับ376ออก61 094 0043นะครับออก53 701ออก64 821ออก42 821ออก83 598ออก75 701 710ออก50 598ออก15 710ออก70 265ออก664 043ออก08 043ออก14 265ออก58 154ออก47งวดหน้า821นะครับวันที่1 เดือน 2 66ได้821นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่างวดหน้าอะไรจะมานะครับ คลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับ โชคดีจ้า